สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเช็คราคา Alocasia Colocasia บอนสีต่างๆนะคะ อย่างเช่นต้นชายชล หน้ากากฟาโรห์ ฟาโรห์เซินเจิ้น lemon lime ไปดูกันว่าราคาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ที่ตลาดนัดต้นไม้ของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
จ้า ซื้อว่างยา
โอ้ยราคาไม่แพงนะคะนี่
ไม่แพงไม่แพงค่ะ
เนี่ย lemon lime เนี่ย 350 บาทเอง
อา ตายขายดีอยู่ ใช่ใช่ต้นใหญ่ บอกเพื่อนมาซื้อเด้อ
ต้นใหญ่ด้วยเนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ย
50 บาทนี่ให้50 บาทต้นนั้นร้อยหนึ่ง
อีหยังนะคะ 50 บาทอ่ะ
50 บาท
น้อยๆหนึ่ง 50 บาท
เอามาให้หนูมา
100
เอา
เนี่ย
เรื่องหมดไล่
มาให้หนู50 นั่นมา เออแต่ว่า50ใจกันทีนี้
เอาไหน50 บาทเอา
เออน่ะ เอาไปโลด
หนูบ่มี
ไม่แพงไหน
อาทิตย์หน้าก็ซ้ำนั่นแล้ว
แป๊บเดียวมันขึ้นโตเนาะ
ใช่มันก็โต
เอาไปลอง
พี่เพิ่นสั่งว่า 600
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ออมชมพูบ่อ๋อเขาเรียกอะไรคะ
พี่ ใช่ใช่ออมชมพู120ค่ะ
หรือไม่ใช่เงินไหลมาบ่
เออเงินอะไรมาด่างชมพู
เออ
เงินอะไรมาด่างชมพูน่ะด่างขาวคนไหล
120 บาท
เออ120
พี่กี้หนูมาได้ของพี่
อืม อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนั้นบอลดำค่ะ
นี่ค่ะ
บอลดำ 100
บอนดำ 100
หน้ากากฟาโรห์1,000หลวงพ่อมาเอาก็ให้หลวงพ่อไป700 หลวงพ่อ
ไหนหน้ากากฟาโรห์
นี่ค่ะต้นเล็กๆนี่
นั่นเอาไปโหลดค่ะหลวงพ่อเพิ่นใจแห้ง
เนี่ยค่ะ นี่เพิ่นเอาไปสองอันนี่นี่ค่ะเหลืออยู่สี่
บอก
นี่ค่ะ กับตัวนี้นี่ค่ะ
โอ้หน้ากากฟาโรห์นี่
นี่ลดให้ค่ะใครไปเอาก็ลดค่ะลด
แต่สวยจริงๆค่ะ ง่ายมีหลีค่ะ
เนี่ย
พี่เขาซื้อไป3,000 4,000กัน
1,000 บาท
เนี่ย
นี่ถือว่าถึกนะ
นั่นตรงข่าวนั้นเราซื้อ 20,000กับต้นไง
อืม
แม่ค้าน้ำกันนี่ก็ซื้ออ้ยู่น้ำกันเขาบ่ไปใส่มาใส่เขา
โอ ก็เขาก็ซื้อไปขยายพันธุ์ต่อเนาะ
ว่ามันเสื้อเขาก็ซื้อไปปลูกประดับบ้านกับนี่เพิ่นมาก อันนั้น
อันนี้มันใหญ่ซ้ำใดสิค่ะมันใหญ่
สูงประมาณ 2-3 เมตรค่ะ
ไหลขาว 500
โอ้ย ไปอยู่ใหญ่นะคะ
เสน่ห์จันดำ300 บาท
ค่ะจันตะโกลบก็300เพิ่นฝากค่ะนี่
จันนาค380
จันแดง
จันแดง 200
โกเมนอ่ะ 300 ถูกเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายไปให้พี่กี้
เพิ่นฝากเหมือนกัน
แต่กี้หนูมาอีกแล้ว
เนี่ย ถ้ายังไม่ซื้อเนี่ยก็จะเอาอยู่
ใช่ เออเพิ่นฝาก
เนี่ย
เอาไปฝากไหวของขวัญปีใหม่ก็ได้เด้อค่ะ
จันแดงโกเมน300 บาท
พี่ก็เอาจันแดงไปไหว้พี่อ้อยพาทอง ใช่ ก็เพิ่นชอบต้นไม้แล้วก็เอาก็สูงสองสาม
กวนอู สวยมากเลยนะคะ1,500แสดงว่าราคาต้นไม้มันลงเหรอคะ
ค่ะตอนนี้ราคาลงอยู่ค่ะ
ปกติกวนอูเนี่ยเดี๋ยวนี้แพงมากเลยนะ
แต่ตัวนี้ก็ขาย1,500นานเลยเด้
หรอ
คอตัวนี้น่ะมันออกไปอันนึงเหลืออันนึงอันนี้มันก็แตกใบเพิ่มมาอีก
อืม
ตัวนี้ก็สวยค่ะตัวนี้
อืม
สวยมาก พี่เองที่ซื้อจันขาวมาเหมือนกันแต่ว่าพี่
อันนี้จันขาวเหรอคะ
ไม่ค่ะจันขาวอยู่บ้านไม่ได้เอามา
อันนี้อะไร
อันนี้ จันแดงกับเขียวอันนี้แดงมั้งอันนั้นเขียว
เขียวเท่าไหร่อ่ะ
เขียวตัวนั้นเป็นฝากหรือเปล่าวะ
อ่ะพี่มุกหนูกลับจริงๆแล้ว
ตัวนี้แดง 200เขียว
จันแดง 200
ก็ให้200เอา
จันแดง200
เขียวไม่ค่อยมีค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวเหลืออันเดียว
อันโน้นอะไรคะ
อันนี้จันตะโคลบ
จันตะโครบ
อันนี้จันดำ น่าจะเป็นดำป่า อันนี้เพื่อนฝากเห็นไหมนี่ป้ายนี้เพื่อนยังอยู่แต่พวกนี้มันออกกับตัวนี้แหละที่ว่ามีถูกเพื่อนฝากขายเท่าไรก็ขายเพื่อนสักนั่นนะ
จันดำ ค่ะ
นั่นแหละเมียพอมีใช่ค่ะ แล้วขอต้นไม้ขาย เลยว่าเดี๋ยวไปขาย ก็นั่นที่แหละ
จันแดง 200
ป้าบอกว่าหลังปีใหม่จะปิดทางขายทุกอย่าง
จันนาค 380
แต่แกฝันเกี่ยวได้แกบอกว่าแกหูเลยว่าจะได้ผัวแกกลับไป คือว่า แกฝัน
Dark Shadow Dark Shadow
ไปซื้อแต่ลูกมีแบบ
มีเยอะแล้วค่ะ
80
เนี่ยต้น แม่เขา ใช่ไหมคะโตไปก็จะดำเมี่ยมแล้วก็ตอนคืนมันก็จะเรืองแสงตรงกระดูกตรงเนี้ยค่ะ
อืม เหรอ บอ
ใช่ค่ะเนี่ยลองป้องมือดูมืดๆมันจะเรืองแสงอย่างเงี้ยค่ะลองเอามือดู
Dark Shadow Lemon Lime
ไม่แล้วก็กินนี้
600 บาท
เนี่ยรถตู้เพิ่นมาเหมาล่ะ เขาโทรมาเอาหนึ่งหันเนี่ยเขาจะสิมาเอา
อันนี้หัวใจสีชมพูเหรอ
หัวใจแห่งป่า
อ๋อหัวใจแห่งป่าโอ้ยจำชื่อไม่ได้สักที
แต่ไม่ใช่ดอกมาจะเอาล่ม
หัวใจแห่งป่า
มา
อันนี้ลูกเขาเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้แมงมุมไม้ดำค่ะก็จะเป็นหน้ากากคล้ายๆหน้ากากฟาโรห์ค่ะแต่ว่านี้ยังไม่มันเล็กอยู่ยังหน้ากากไม่ชัดเจน
แมงมุมไม้ดำ
ไม่ดำใช่ค่ะ
หัวใจแห่งป่าเนี่ย
นี่อันนี้ค่ะลูกเขา
ทางโน้นเหรอคะ
ใช่
หัวใจแห่งป่า
เนี่ยค่ะ เนี่ยจะ
ลูกเขาเท่าไหร่นี่
150ค่ะแล้วก็เนี่ยจะดำด่างอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เวลาโตก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเลี้ยงง่ายชอบน้ำแช่น้ำไว้ เนี่ยจะด่างเห็นไหมจุดๆที่มองเห็น
อ๋อพันธุ์เดียวกัน
ใช่ค่ะอันเดียวกัน
ทางโน้นหัวใจแห่งป่า
นี่จุดๆด่างดำ
อันนี้สวยดีนะ
เป็นด
แมงมุมไม้ดำ
เอาไปโลดนี่นะคน
150 บาท
เป็นคนเลย อันเพราะว่าไปหอดเฮือนมันก็แปลงร่างเป็นคนเลย
เป็นฟาโรห์
หาเรื่อง
แต่ชื่อ
แค่นั้นก็ยังอยู่หูร้อนแล้ว
ขายฟาโรห์
ใช่ใช่อยู่
ต้นใหญ่ไม่มีเลย
ใช่ครับ
อันที่จริงน่าจะทำ ป้ายโชว์ด้วยเนาะจะได้ คือไม่ต้องมอง ต้นจริงก็มองรูปภาพตอนโตได้อะนะ แมงมุมมาก ลดได้ไหมสองต้นเนี้ย ต้นเนี้ย
เขาพ่อใหญ่สุก เขาพ่อใหญ่สุกแล้ว
นั้นได้
ไม่เป็นไร
แบบป้ายเท่าไหร่ แบบป้าย100ไอ้
นี่1,100
อันนนไม่มีป้ายเท่าไหร่คะ
400
ถูกด้วยนะ
ถูก
แต่หนูซื้อแล้ว อุ้ยได้ตั้ง700 บาท
บักคะ
จ้า
ก็พอซื้อมันสวย
ไม่พูดถึงอันนี้มัน400นะมันถูก ซื้อนี่ไงอันเนี้ยมีป้ายแล้วตัวน่ะ
นั่นแหละต่อแกจะเอากับแกนี่แหละให้แกเอาไว้ให้จะเอาดิ เดี๋ยวจะไปเอาเงินก่อน
ค่ะ
ไปเบิกเงินก่อนเพราะออกมาไม่ได้เบิกเงิน
รวยล้นฟ้า ต้นเท่าไหร่คะ
300
รวยล้นฟ้า ต้นแม่
ไหนรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าไทยบอก
ครับครับ
เท่าไหร่ต้นเท่าไหร่
300
300 บาท มันเป็นเหมือนกาบ เป็นกาบบ่
ครับมันเป็นใบอะไร
อยู่บ้านมีแต่รวยล้นฟ้าต่างชาติ ต่างประเทศ
เอาไว้ให้เด้อเอายกออกไปเด้อไปขี่รถเอามาเงินมาให้
รวยล้นฟ้า
มหาคน
เป็นต้นหน่อยต้นหน่อย
ได้ผ้าหัวปะผ้าเหรอเนาะส่วนมาก
โอ้ครับก็ต้องผ้าอยู่
แม่นเออ
อันนี้ต้นอะไรนะ
อันนี้ลูกไม้ครับ
ลูกไม้ ในลูกมัน
ลูก
นี่เหรอคะ
ไม่ครับ
กระถางใหญ่อยู่ข้างใต้อะค่ะ
เท่าไหร่
550
นี่ลูกไม้
แม่ว่า
อ่ะ เอาไปให้
อันนี้
แกมาเอา
มุ่นสวรรค์
ตามมานะ
ค่ะ
โอเคมาจอบหลายเทื่อแล้ว
<laughs> ชายชนอันนั้นแม่พันธุ์เหรอคะ
ครับ
เอามาโชว์
ขายเลย
อ๋อ 7,500โอ้ยต้น
ตัวไหน 7,500
นั่นนะ
มันก็พอซื้อเลย
สวยเลี้ยงกว่าจะได้เนาะ
เอานี่
ตั้งแต่เวลา
นี่
ดาวนพรัตน์เศรษฐีสุพรรณ
อืม
เพื่อเจ้าของลงไว้
โรยล้นฟ้าเอาออกมาให้พี่หน่อยถ้างั้นน่ะ
เลี้ยงตั้งแต่ ลงเฟซตั้งแต่วันที่ 21
ค่ะ
สวยแล้ว ป่าไม้ ใช้หลังเลยลงฟ้านะ จักใบหลายใบเลยเท่าไหร่นะ
300 ลูกสีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์ไทย ต้นใหญ่เนี่ยครับ
เลี้ยงโดนบ่ค่อยมีได้ซ้ำนะ
เขาใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย ถึงได้สวย
ผมดินของผม
ผสมเองบ่
แล้วก็ดินใบมะขาม ผสมม้วนขี้ งัวในนิดนึง แล้วก็ปุ๋ยฮอร์โมนโคกผสมลงไป
อันนี้ต้นอะไรนะนี่
เลี้ยงนอกตู้
สีเบญจรงค์ค่ะ
สีเบญจรงค์
เลี้ยง ในตู้
ไม่มี แม่พันธุ์โรยล้นฟ้าเนาะ
แม่พันธุ์ไม่เอามา
ไม่เอามา
ไม่ได้โชว์ เห็นเขาเลี้ยงสวยดีนะ
สวยครับ
เลยอยากได้
ใบแข็งครับ ใบแข็งแล้วก็ฟอร์มสวย เป็นแบบว่าการ
ของพี่มีแต่ของต่างประเทศนะ อันนี้อะไรคะ
อัปสรสวรรค์
อ๋ออัปสรสวรรค์ เคยเห็นบางที่มันเป็นสีเขียวไงอันนี้มันแดงหมดเลย มันเขียวกับแดงนะอันนี้ขาว ขาวแดงแสดงว่ามันกัดสีเยอะ
ยามาถือถุงอันนี้เซินไปเซินมา
200 บาท350
ขาวเยอะด้วยนะคะด่างสวย
ค่ะสวย เลี้ยงพวกนี้มันโตเร็ว
ใช่ โตเร็วก็ทำง่าย
อืม
ไม่คิดเป็นไงล่ะไปเลาะเราบอก
นกกระทาขายไง
ก็
เตี๋ยวบาทเจดำ
25 บาทค่ะ
นกกระทา
ใส่ใส่ยางไปเลย
อยู่ตลาดโน้นทางศรีสะเกษเขาขาย50 บาท
ถามนั่นถามนี่
อันเนี้ยน้องเขาขายแค่25 บาท
ใช่
ต้นนี้ล่ะ
มันก้านค่ะอีเหนา แล้วก็ไอ้กระดูกแดงนั่นเป็น ป่า
ต้นอะไรนะ
บอน
อย่างคือเมื่อก่อน
ไม้ป่าก้านดำ
หรอ
ไม้ป่าก้านดำค่ะ
ไม้ป่าก้านดำ
4 กระถาง100
ก็คือผู้ใดไปก็คือบังคับ2 หมู่เสาร์อาทิตย์
แมงมุม แมงมุมไม้ดำกับ Dark Shadow Lemon lime Black Magic เท่าไหร่
Black Magic หนูเพิ่งซื้อมาค่ะ
อ๋อไม่ได้ขาย
500แม่ต้นนั้นครับ
ขายไปลูกขาย
เป็นไงคะเพื่อนๆราคาต้นไม้ตอนนี้นะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถจับต้องได้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีในการเลือกซื้อสินค้านี่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ